การเปลี่ยนแปลงอะฮะการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนก็คือเรียนที่นี่มาประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วฮะ การเปลี่ยนแปลงแรกๆก่อนมาเรียนเนี่ยความที่แน่ๆเลยคือที่บ้านเป็นคนตามใจพวกอาม่าพวกคนที่บ้านอะไรเงี้ยตามใจเขาแล้วก็ทำให้เขาค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองรอคอยอะไรไม่ได้ไอ้ที่ชัดชัดเจนและชอบมากๆคือมาที่เนี่ยเขามี เรียกว่าพัฒนาการที่เรียกว่าไม่ใช่ดีมากนะโคตรดีเลย ดีมากคือแบบไม่ได้อวยคือเขารู้ว่าต้องรออะไรต้องทำอะไรแล้วก็เขาเริ่มมีความคิด เลือกเองมากขึ้นที่ที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรเงี้ยหลังๆกลายเป็นเริ่มเลือกเองละการใส่เสื้อผ้าออกจากบ้านในแต่ละวันหรือแม้แต่ชุดนอนแต่ละวันหรือการกินอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะมีความคิดของตัวเองเขาจะเลือกเองเขาจะตอบได้ว่าอันนี้ใช่ไม่ใช่อันนี้กินไม่กินอันนี้แข็งหรือนุ่ม อะไรอย่างเงี้ย รู้แน่ๆเลยคือมีความคิดของตัวเองมากขึ้น บางทีเราสอนลูกที่บ้านได้แต่เราแบบ ไม่ได้มีความรู้ในการสอนให้เขาแบบพัฒนาตัวเองในศักยภาพในชีวิตเขาได้เต็มที่อ่ะบางทีเราสอนได้แค่สี่แค่ห้าอะไรเงี้ยแต่มาที่นี่มาเจอพวกครูอ๋อยเจอครูแพรอะไรเงี้ยเขาสอนได้ถึงเก้าถึงสิบ บางทีเหมือนกับเขารู้ตัวเองได้เยอะขึ้นมากมันคุ้มค่าตรงนี้ฮะ เฮ้ยจริงๆจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้กลัวมากนะเชื่อมั่นที่นี่อยู่แล้วเพราะที่นี่ตั้งแต่ก่อนโควิดคือค่อนข้างมีอนามัยที่ดีมาก มันเอาจริงๆคือเวลาถ้าลูกไปโรงเรียนทั่วไปปกติเนี่ยฮะมันจะกลัวเรื่องอย่างแรกคือลูกไม่สบายอะไรเงี้ยแต่มาเรียนที่นี่มันหลายเดือนมากก็ ครึ่งชีวิตของลูกแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> แปดเก้าเดือนมันไม่มีอะไรด้วยแล้วก็ที่นี่อนามัยดีทั้งห้องน้ำทั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสเลยฮะ ค่อนข้างมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์